สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่2เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566นะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงสายๆมีเรื่องราวมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเราถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือตลาดหุ้นนั่นแหละครับเอาง่ายๆปรากฏว่าทางบริษัทหลักทรัพย์ JP Morgan เนี่ยเขาจัดอันดับให้ตลาดหุ้นของไทยเราเป็นตลาดที่น่าลงทุนมากที่สุดในอาเซียนเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของการจ่ายเงินสมทบให้กับกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อสร้างแรงจูงใจในการกระตุ้นการออมนะครับคณะรัฐมนตรีก็มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจารุลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.ในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ นายวิทยารัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ขึ้นไปอีกร้อยละ 0.25 ต่อปีจากเดิม 1.25 ต่อปีเป็น 1.50 ต่อปีแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากและเงินกู้เพื่อให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นไปร้อยละ 0.30 ต่อปีเพื่อเป็นการมุ่งส่งเสริมการออมให้กับประชาชนผู้ฝากเงินได้รับประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นที่มีการปรับขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มกำลังซื้อในช่วงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่มีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจะมีผล ตั้งแต่วันนี้ครับวันที่2กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นั้นได้ปรับขึ้นทุกประเภทนะครับในอัตราร้อยละ 0.25 ต่อปีตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยของตลาดซึ่งเป็นการปรับขึ้น ครั้งแรกของธนาคารในรอบกว่า 2 ปีด้วยกันนะครับหรือว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 เป็นต้นมาตามนโยบายของกระทรวงการคลังซึ่งจะต้อง ช่วยดูแลลูกค้าและประชาชนกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาค่าครองชีพยังไม่กลับสู่สภาวะปกติด้วยนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้นิรภัยและรุ่นตู้ ATM เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับ SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ปรับอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากและเงินกู้ขึ้นไปตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนั้นจะปรับขึ้นร้อยละ 0.30 ต่อปีมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ จะทำการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ขึ้นไปนะครับตามทิศทางของดอกเบี้ยนโยบายโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมีการปรับขึ้น ร้อยละ 0.30 ต่อปีนะครับซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ ของธนาคารออมสินซึ่งเป็นการปรับขึ้นตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายนั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารออมสินจะปรับขึ้นไปร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่1กุมภาพันธ์จากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพัชราพรศรีสุขนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโส สายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับเรื่องของตลาดหุ้นไทยที่บริษัทหลักทรัพย์ JP Morgan เขาจัดอันดับให้เป็นตลาดหุ้นที่น่าลงทุนมากที่สุดในอาเซียนนะครับปัจจัยที่สำคัญคืออะไร ตอนนี้คุณอภิชาติอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผม
ครับ ต้องถือเป็นข่าวดีไหมฮะคุณอภิชาติฮะ
ฮะก็อันนี้ก็สอดคล้องกับมุมมองของเราอยู่แล้วนะครับว่าเรามองตลาดหุ้นไทยในเชิงบวกครับผม
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าผมขอย้อนไปที่เรื่องของผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยสักหน่อยนะครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
อ่าฮะ ปีนี้เนี่ยถือว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาแค่ 1% นะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆอย่างเช่นตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นประมาณสัก 6-7% ครับ
ครับ
อันนี้ถือว่า underperform นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเราดูย้อนไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าตลาดหุ้นไทยยังให้ผลตอบแทนที่ดีเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นโลกครับ
อืม ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นโลกเนี่ยปรับตัวลงไปลบ 20% อันนี้ก็ถือว่าเยอะมากแต่ว่าหุ้นไทยปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ปรับตัวขึ้นมา 1% แล้วก็ต้นปีนี้เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอีก
ฮะ
1%
สองละ
จริงแล้วถ้าเกิด ใช่ครับผมโดยรวมๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูโดยเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นโลกเนี่ยจะถือว่าเราเนี่ยให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกแล้วก็ดีกว่าตลาดหุ้นโลกครับผม
ครับ อืมครับแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะฮะใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะเห็นว่า ใช่ใช่ใช่คือตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นผมคิดว่าที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วงต้นปีนี้มาจากการ
อืม
rebound ทางเทคนิคนะครับ
ครับ
หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยปรับตัวลงไปเยอะ 20% พอต้นปีเนี่ยเริ่มมีความหวังว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะสามารถเลี่ยงภาวะถดถอยได้
ครับ
ก็ประกอบกับเงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มปรับตัวลดลงแล้วตามที่ตลาดมองไว้
อืม
ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาครับผม
อืมครับปัจจัยคืออะไรฮะ
ปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นฟื้นตัวเหรอครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องเงินเฟ้อที่ชะลอตัวครับผมแล้วก็เรื่องของเฟดที่ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังคงมีความน่าสนใจอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นการเลือกตั้งครับ
อืม ฮะ
ก็หลังที่เราทราบกันว่าตอนนี้เนี่ยในหลวงเนี่ยมีการโปรดเกล้ากฎหมายเลือกตั้ง2ฉบับใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเมื่อวันเสาร์
อันนี้ก็ ใช่ใช่ครับผมอันนี้ก็จะทำให้เป็นจริงๆเราก็มองว่าเป็นเงื่อนไขสุดท้ายละที่จะทำให้การเมืองเนี่ยส่งผ่านไปถึงการเลือกตั้งได้นะครับ
ครับ
ก็คาดว่านายกประยุทธ์เนี่ยน่าจะตัดสินใจยุบสภาได้ภายในเดือนมีนาคม
อืม
ซึ่งคิดว่าน่าจะก่อนที่จะให้สสอยู่ครบวาระ4ปี ซึ่งครบวาระ4ปีเนี่ยจะอยู่วันที่ 23 มีนาคม
ครับ
อันนี้ก็หลังจากที่มีการยุบสภาแล้วเนี่ยกกต.ก็จะมีการเลือกตั้งภายใน 45 วันถึง 60 วัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ
ครับ อืม
อย่างช้าสุด ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเราเหลืออีกประมาณสัก 3 เดือนเศษ
ฮะ
นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็มักจะตอบสนองในทางบวกเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ในช่วงก่อนการเลือกตั้งประมาณสัก 3 เดือนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกประมาณสัก 5.6% ครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นค่อนข้างสูงเลยว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นเนี่ยมีสูงถึง
อืม
70%
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะยังคงมีทิศทางที่ดีอยู่ในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้าครับผม
อืมครับ
ซึ่งเราก็ให้เป้าหมายในแง่ของ Set Index เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยอยู่ที่ 1,700 ถึง 1,720 จุดนะครับ ถ้าในกรณีดีก็เรามองไว้ที่ 1,750 ถึง 1,780 ครับผม
ครับ
ส่วนหุ้นในกลุ่มที่มักจะ outperform ตลาดในช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ย ก็เป็นกลุ่ม food นะครับ กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศ
อืม
กลุ่ม Finance นะครับ Energy ก็เป็นกลุ่มที่ outperform ตลาดด้วย แล้วก็กลุ่มค้าปลีกครับผม เพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วง
ฮะ
3-4 เดือนนี้เนี่ยผมอยากจะให้เน้นกลุ่มที่ผมพูดไป เพราะว่าจะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้ง ในแง่ของเชิงสถิติด้วยนะครับว่า
อืม
พิสูจน์แล้วว่าผลตอบแทน 4 กลุ่มที่ผมว่ามาเนี่ยมักจะให้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ outperform ตลาดครับผม
ครับ ครับถ้าเกิดเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยในแง่ของผลตอบแทนของเราเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าปีนี้เนี่ยเราขึ้นมาแค่ 1% เองแต่ว่า
ปีนี้คือปี66หรือปี65
ปี 66 ครับผมปี 66 ครับผม
66นะฮะอ่ะเดือนหนึ่งผ่านไปแล้วอ่ะครับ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 
ครับผม แต่ว่าตัวที่ตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นดีเนี่ยจะเป็นตลาดเกาหลีครับผมขึ้นมา
อืม
9% จีนขึ้นมา
อืม
6% ครับแล้วก็ไต้หวันนี่ก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับก็คือ 9% อันนี้ก็พอจะฟังได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการเปิดประเทศของจีนที่
ครับ
กลับมาเร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้แล้วก็ปีที่แล้วหุ้นที่ผมบอกเนี่ย ก็ปรับตัวลงในปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงเลยก็เลยไม่ได้แบบ rebound ขึ้นมาหรือไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากเพราะว่า ปีนี้ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วครับผม
ฮะ ครับ
แต่ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังมองเชิงบวกอยู่นะครับ
อืมครับปัจจัยเรื่องเงินที่โยกย้ายมาจากต่างประเทศเนี่ยมีผลไหมฮะคุณอภิชาติฮะ
ครับจริงๆต่างชาติซื้อปีที่แล้วไปเนี่ยมีเงินไหลเข้ามาเนี่ยประมาณ 200,000 ล้านบาทครับ
200,000 ล้านอืม
ก็ ในใช่ต้นปีก็ยังซื้ออยู่นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าแนวโน้มเนี่ยก็ยังเป็นทิศทางบวกอยู่เพราะว่าในปีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็มักจะเป็นปีที่เงินทุนต่างชาติเนี่ยจะไหลเข้านะครับ
ครับ
อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยโมเมนตัมการฟื้นตัวเนี่ยยังถือว่าเป็นการเร่งตัวขึ้นอยู่
อืมขาขึ้นนะฮะ
ถ้าเทียบกับ ใช่ขาขึ้นก็คือฟื้นตัว2ปีซ้อนนะครับ ปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าตัว GDP ไทยเนี่ยน่าจะเติบโตประมาณ 3.3% ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
ตัวเลขจริงๆยังไม่ออกนะครับจะออกประมาณกลางเดือนนี้นะครับ
ฮะประมาณ
ก็เราคาดว่าจะโตประมาณสัก 3.1% ก็จะถือว่าเป็นการโตเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าของเราเอ๊ะทำไมทำ GDP ค่อนข้างต่ำจังเพราะว่าที่อื่นอาจจะไปแถวๆเกือบ 4% 3 ปลายๆนะครับแต่ว่าเหตุผลหลักเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของการส่งออกครับที่จะเป็นความเสี่ยง
อืม อ๋อฮะฮะ
เพราะว่าเศรษฐกิจโลกจะมีความเสี่ยงในแง่ของการชะลอลงซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ย ในเดือนล่าสุดในเดือนธันวาคมเนี่ยมันติดลบไป 14% ซึ่งถือว่าเป็นการติดลบเป็นเดือนที่3ติดต่อกัน
ครับ
ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดการส่งออกติดลบเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของ GDP ไทยด้วย
แต่ยังเป็นบวกอยู่ใช่ไหมฮะคุณอภิชาติฮะ
ของเราเนี่ย อะไรนะครับผม
ส่งออกนี่เป็นบวกอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันติดลบลงมาเฉย
ส่งออกเทียบฐานของปีก่อนหน้า
อ่าครับครับ
เริ่มติดลบแล้วครับลบมา3เดือนแล้ว
ครับ
นะครับครับผมแต่ว่า ทั้งปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นบวกอยู่แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราคาดว่าการส่งออกเนี่ยอาจจะติดลบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสมมติฐานของแต่ละคนที่มองถ้าคนเขาอาจจะมองการส่งออกเนี่ยยังเป็นบวกอยู่เนี่ยก็ทำให้
ฮะ
GDP ปีนี้เนี่ยอาจจะเติบโตได้กว่าที่เราประเมินไว้แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
อืม ครับ
เราก็เลยมีการมีสมมติฐานเรื่องของการส่งออกเนี่ยติดลบที่ 3.5% ไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ตัว
อืม
GDP ที่เราคาดการณ์เนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดมองไว้ตลาดตอนนี้เฉลี่ยก็มองไว้ที่ประมาณสัก 3.7% แต่ของเราเนี่ยมองไปที่
ครับ
3.3 แต่เหตุผลหลักก็เพราะว่าเราได้คำนึงถึงตัวแนวโน้มการส่งออกที่จะติดลบไปแล้วครับผม
อืม ครับครับซึ่งปีนี้ก็คงจะเห็นชัดมากขึ้นไหมฮะเรื่องการส่งออกเนี่ย
ผมคิดว่าจะเห็นชัดขึ้นในแง่ลบนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องของการชะลอตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ทาง ธนาคารกลางสำคัญของโลกเนี่ยยังคงใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดอยู่
ครับ
อย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยเฟดก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point นะครับ
เอาขึ้นแล้วเหรอฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็ ใช่ครับผมเมื่อวาน
เหมือนไวจัง
นี้มีการประชุมเฟดกันครับผมเมื่อคืน
อ๋อครับครับ
ครับผมก็ ตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ระดับ 4.75% ครับ
อืม
แล้วก็ประธานเฟดเนี่ยก็มองว่าดอกเบี้ยเนี่ยยังขึ้นต่อนะครับแต่ว่าก็มองเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มมีแรงกดดันลดลงละ
อืม
อันนี้ก็ทำให้ตลาดเริ่มคลายความกังวล ตรงนี้ก็ทำให้ตัว bond yield กับตัวเงินดอลลาร์เนี่ย dollar index เนี่ย
ครับ
ปรับตัวลดลงมา ก็เป็นประโยชน์กับเรื่องของการลงทุนในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงครับ
อืมครับโอกาสที่จะย้ายเงินมาแถบนี้ก็มีมากขึ้นเนี่ยฮะเอเชีย
ผมคิดว่าในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยก็ เงินยังมีแนวโน้มที่จะไหลเข้า ก็จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยดอลลาร์เขาอ่อนค่ามากดัชนีชี้วัดตัว
ครับ
US Dollar Index เนี่ยเขาแตะจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 9 เดือน
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็แตะอยู่ประมาณ 100 จุด ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเงินดอลลาร์อ่อนก็แสดงว่าเงินในสกุลอื่นจะแข็งค่า
อืมใช่
ซึ่งการแข็งค่าของเงินเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่จูงใจให้เงินทุนต่างประเทศเนี่ยไหลเข้าอยู่ครับ ประกอบกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังมีการฟื้นตัวที่เร่งตัวขึ้น เพราะว่าเทียบกับถ้าเกิดไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยุโรปหรือว่าในอเมริกาเนี่ยจะถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็ ยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังอยู่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเป็นนักลงทุนเนี่ยมองในแง่ดีนะครับว่า สหรัฐเนี่ยอาจจะเลี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ แล้วก็เฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย ไปแรงมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อ
อืม
ขออภัยครับเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มชะลอตัว
ครับครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องประเมินกันเป็นรายไตรมาสเลยไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวข้อมูลเศรษฐกิจเป็นสำคัญก็อยากให้จับตาในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ
ครับ
ที่จะ ตอนนี้เนี่ยทิศทางเป็นลงอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่า
อืม
ต้องจับตาในเรื่องของตัวตลาดแรงงานด้วย เพราะว่าตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างตึงตัวอยู่นะครับ
ครับ
มีคนว่างงานแค่ประมาณสัก 3.5% เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่า
อืม
เป้าหมายเฟดเนี่ยคืออยากให้เห็นมากกว่า 4% ขึ้นไป เพราะฉะนั้น
ครับ
ถึงแม้ว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ย พอแล้วนะครับไป terminal rate อยู่ที่ประมาณสัก 5.25 ปัจจุบันนี้อยู่ที่ 4.75 ถ้าเขาขึ้นต่ออีก 2 ครั้งนะครับ ก็เป็น
สองครั้ง
5.25 ตามที่เขาเคยส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ว่าเขาจะขึ้นไปที่ 5.25 แต่ว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยระดับนี้เนี่ยไปจนถึงสิ้นปีนี้เลย นะครับแต่ว่ามุมมองของตลาดเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมองในแง่ดีก็คือมองว่าเฟดเนี่ยเดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ยไม่ถึง
อืม
5.25 ขึ้นแค่
ฮะ
5% แล้วก็เดี๋ยวอาจจะปรับตัวลงในช่วงปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นความแตกต่างตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาหุ้น
อื ม
เกิดความผันผวนได้ เพราะว่าไปคาดหวังในเชิงบวกไว้ค่อนข้างสูงครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเฟดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนท่าทีจนกว่าจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อลงมามากกว่านี้ เพราะว่าเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
5% ยังห่างไกลมากเลยครับผม
โอ้โห เท่าตัว เท่าตัวกว่าเข้าตัวครึ่งด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ยังห่างไกลมากเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเฟดคงยังไม่รีบเปลี่ยนท่าทีครับก็คงคิดว่า
ครับ
แล้วยิ่งตอนนี้จีนเปิดประเทศเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจยังไปได้
ฮะ
แล้วก็ราคาน้ำมันก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามกัน
อืม
ครับ
ครับแม้ฟังดูแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์ในสหรัฐให้อเมริกาให้ดีนะพูดง่ายๆเลยทีนี้ของเราเนี่ย เรื่องของค่าเงินมันยังมีผลต่อการลงทุนอยู่ไหมครับ
ค่าเงินเนี่ยก็มีผลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของฟันโฟลซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยเราก็ค่อนข้างแข็งค่าอยู่นะครับแล้วก็มีอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์จากเรื่องของตัวค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับ
อ๋อ ครับ
ในแง่ของบริษัทที่เสียประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ส่งออกเพราะว่า
อืม
แล้วก็ส่งออกเนี่ยนอกจากโดนค่าเงินแล้วเนี่ยก็โดนเรื่องของตัวเศรษฐกิจ โลกที่มันชะลอตัวด้วย
ครับ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นที่เกี่ยวกับ global pay ต่างๆเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันด้วยเนี่ยจะค่อนข้างผันผวนนะครับก็อยากจะให้เลี่ยง
อืม
หุ้นในกลุ่มพวกนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ลงทุนในหุ้นที่เป็น
ครับ
domestic play ก็คือหุ้นที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศเพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย
อืม
ก็ยังมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้ดีอยู่นะครับก็ เรื่องจากการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวของเราเนี่ยยังถือว่าเป็นพระเอกอยู่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ
ต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาในไทยเนี่ยก็จบไปที่ประมาณ11ล้านคน
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากเลย
เกินเป้านี่ฮะ อืม
ใช่จากปีก่อนหน้าเพราะเราปิดประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่า ปีนี้เนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ24ล้านคนที่เราคาดการไว้
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยแต่ว่ายังห่างไกลจากตอนที่เกิดโควิดมากนะครับเพราะว่าตอนที่เกิดโควิดเนี่ยเราได้ประมาณ40ล้านคน
โอ้โห
ซึ่งผมคิดว่ายังมีโอกาสที่การท่องเที่ยวเนี่ยยังเป็น ดีต่อเนื่องในช่วง2ปีนี้นะครับ
ครับ
ตามเรื่องของการที่เปิดประเทศของเรานะครับแล้วก็จีนเปิดประเทศด้วยเร็วขึ้นอันนี้ก็น่าจะสนับสนุนในเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นในกลุ่มผู้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วก็ต้อง
อืม อืม
มีการ selective มากขึ้นนะครับต้องพิถีพิถันในการลงทุนมากขึ้นด้วย
ครับครับต้องเลือกหน่อยนะฮะทำนองนั้น
ใช่ครับ
อืมครับแม้ดูแล้วก็ทีว่าทิศทางก็ค่อนข้างจะสดใสทีเดียวซึ่งไตรมาสนี้โอกาสก็น่าจะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้เราได้คำนวณหรือว่าได้เอาตัวชี้วัดอย่างกรณีของนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาด้วยไหมฮะ3 เดือนเนี่ย 3-4เดือนเนี่ย
เรามีสมมุติฐาน ครับก็ถือว่าเริ่มเข้ามานะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเข้ามาอย่างจริงจังเนี่ยเรามองเป็นช่วง
ครับ
Q2 มากกว่าซึ่ง
อ๋อ
การที่จีนเปิดประเทศเร็วกว่าที่เราคิดไว้เนี่ยเปิดต้นปีเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
upside risk ครับกับ
อืม
ตัวคาดการณ์ตัวจำนวนนักท่องเที่ยวของเราที่24ล้านคน
ครับ
อาจจะขึ้นมากกว่า24ล้านคนก็ได้
อาจจะมากกว่าอืม
ใช่ใช่อันนี้ถือว่าเป็น upside risk ก็เป็น upside กับตลาดหุ้นไทยด้วยครับผม
อืมครับเหมือนกับมั่นใจว่า24ล้านนี่คือตัวเลขมันต้องไม่ต่ำกว่านี้แหละเอาง่าย
ผมคิดว่ายังเป็นทุกคนก็มองแบบ20กว่าล้านคนหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจีนเนี่ยเข้ามาได้เยอะมากกว่าที่คิดไว้นะครับซึ่งอันนี้มันมีทรายแล้วแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจีนจะเข้ามาเร็วแต่ว่าหลังจากที่มันจะต้องค่อยๆ
ครับ อืม
build up ขึ้นมาใช่ไหมครับแต่วันนี้จีนเขาเปิด
ตอนแรกเรากะเมื่อไหร่ฮะคุณอภิชาติ
อะไรนะครับผม
ตอนแรกที่เราคุยกันนี่กะว่าประมาณสักไตคิวไหนฮะถึงจีนถึงจะเข้ามาได้
Q2 ครับ Q2 ที่จะเริ่มเข้าใช่แต่วันนี้เขาเปิดตั้งแต่
Q2 ใช่ไหมฮะ
Q1 เลย
3-4 เดือนนะโอ
ครับ
้
ใช่ใช่ก็ถือเป็น upside ครับ
ครับ
แต่ว่าก็คงช่วงแรกๆก็เราก็ยังคงไว้ก่อนเพราะว่ามันยังมีเวลาเหลืออยู่ที่เราอาจจะต้องดูตัวเลขอะไรเข้ามาของจริงที่เข้ามาว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็ค่อยจะมีการปรับคาดการณ์อะไรอีกทีหนึ่งครับ
อืม ครับเอาเป็นว่าไม่ต่ำกว่านี้น่าจะสบายใจได้นะครับตรงนี้
ใช่ครับทิศทางยังเป็นการเพิ่มขึ้นอยู่
นะครับ
ครับผมก็ยังสบายใจได้ใช่
ครับ อย่างกรณีของจีนเข้ามาเนี่ยตลาดหุ้นในภูมิภาคเราอย่างของสิงคโปร์ของมาเลเซียอะไรพวกนี้เขาจะได้อานิสงส์ด้วยไหมครับคุณอภิชาติ
อันนี้ขึ้นอยู่กับรายได้การท่องเที่ยวว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาพึ่งพิงขนาดไหนแต่ว่า
ของเขาใช่ไหมฮะ อืม อ๋อ
ถ้าเราถ้าไปดูเนี่ยของเราเนี่ยจะพึ่งพิงกับรายได้ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดไปถามผลสำรวจนะครับหรือว่าจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาจะเข้ามาเนี่ย อันดับแรกเนี่ยจะเป็นฮ่องกงครับผมที่เขาอยากจะไปอันดับสองคือกรุงเทพครับผม
อืม ฮะ
ก็ถือว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นเป้าหมายหรือว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจีนค่อนข้างสูงแล้วก็สัดส่วนการพึ่งพิงรายได้จากการท่องเที่ยวของเราก็ไปคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก
ครับ
12% ของ GDP ก็
อืม
อันนี้ก็ถือว่ามีสัดส่วนที่เยอะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะได้ประโยชน์ที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับประเทศสิงคโปร์หรือประเทศอื่นๆที่คุณพิรพัฒน์ว่ามา
ครับเอาละมีคำเตือนสำหรับนักลงทุนนะครับช่วงนี้
ช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นเริ่มมี upside จำกัดนะครับก็แต่ว่าเรายังมองบวกอยู่แต่ว่าคงจะไม่ได้ไปไกลแบบ SET Index อาจจะไปแตะ 1,800 เนี่ยเรายังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเลือกกลุ่มที่ลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะเราเน้นช่วงนี้เนี่ยเราจะเน้นอยู่3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นหุ้นอิงเศรษฐกิจในประเทศนะครับแล้วก็
ครับ
กลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่คาดว่างบเนี่ยจะออกมาดี
อืม
ในไตรมาส 4นะครับแล้วก็ต่อเนื่องถึงปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับหุ้นปันผลครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงฤดูกาลที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขามีการประกาศผลประกอบการประจำปีแล้วก็จ่ายเงินปันผลประจำปีด้วย
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไปดูในแง่ของสถิตินะครับ ตลาดหุ้นไทยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็มักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้วก็หุ้นปันผลเนี่ยก็มักจะปรับตัวขึ้นได้ดีเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมครับผม
อืมครับติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณอภิชาติครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กลับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับก็นี่แหละครับ ปัจจัยหลักๆก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆอยู่นะครับทั้งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐแล้วก็ เรื่องของเงินเฟ้อในภูมิภาคต่างๆเรื่องของเศรษฐกิจในต่างประเทศในสหรัฐกับในยุโรปแล้วก็ปัจจัยภายในของเราซึ่งจะมีอินคัมเข้ามาจากการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นคุณฟังก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนก็แล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของการอนุมัติให้มีการจ่ายเงินสมทบกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.เพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจแล้วก็กระตุ้นการออมด้วยพูดคุยกับคุณจารุลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.ในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้ง อัตราดอกเบี้ยเงินฝากและก็อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับซึ่งก็เป็นไปตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายซึ่งกำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ คำถามคือธนาคารออมสินเนี่ยได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ร้อยละเท่าไหร่ ต่อปีนะครับร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ